ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำเอ่อ Minecraft นะครับผม เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าทำไมด้านหลังผมมันโล่งขนาดนี้ วันนี้เราจะมาทำ map ใน โรบ็อก นะครับผม map นั้นมีชื่อว่า ninety-nine in the Forest นั่นเองวู้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับผม อ่า หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะมาพยายามทำให้เหมือนฮะ เดี๋ยวผมจะไม่ลง mod นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยเดี๋ยวก่อนนะ โอเค โอเค ก็คลิปนี้มันอาจผมอาจจะแบบยุ่งหน่อยนะครับผม เออไปเราไปทำกันเลย ซึ่งถ้าผมเปิดให้เล่นได้ ผมก็คงจะเปิดแล้วแหละ ก็โอเค เริ่มมา โอ้ ผมที่ผมไปเห็นในเกมมันก็จะมีแบบ อืม พวกเตาไฟใช่ไหมอ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ โอเค อ่า อืม เราจะทำให้เหมือนยังไง อุ๊ย อันนี้อะไร ผมไม่ได้เล่น Minecraft นาน เริ่มมาเดี๋ยวเราจะมีกล่องให้ก่อน อ่า มีกล่องนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมีกล่องให้ เออ เดี๋ยวเราจะมีกล่องใหญ่ๆให้นะ อืม เพราะผมไปเห็นในเกมว่ามันมีอะไรบ้างเอ่ย เออ โอเค ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวของ อืม นี่ครับ กระเป๋าก่อนเลย อ่า กระเป๋า อืม นั่นแหละ กระเป๋า แล้วมันก็จะมีขวาน ซึ่งเราจะเอาเป็นขวานหินนะ เออ ครับผมไป อ่า โอเค โอเคฮะ แล้วผมกดออกไม่ได้แป๊บนะครับผม ผมอาจจะสลับกล้องเยอะหน่อย มัน ผมบอกแล้วว่ามันจะลังนะครับ โอ้ยแหลก โอ้ยแหลก เจ้า ผมแหลก โอ้ย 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 กูแหลก แล้ว แล้วบ้านพัง เออ พังหมดเลยฮะ โอเค โอเค โอ้ย เดี๋ยวผมกลับมาใหม่ดีกว่า อ่ะ กลับมาแล้วเหรอ โอ้ย อะไรเนี่ย ผมมาแหลกอะไรตอนนี้ โทรศัพท์ผมมันชอบมาแหลกนะครับผม อ่า บล็อกดิน บล็อกดิน อ่า อยู่นี่ใช่ไหมอ่า โอเค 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 ขอโทษนะครับผม เออ ไป โอเค ต่อเติมได้แล้ว เอ้ย ต่อเติม โอเค อย่างต่อไปที่เราจะต้องมีเลยนะครับ ก็คือต้นไม้ ใช่ เราต้องมีต้นไม้ ซึ่งเราก็จะมีแค่สองต้นไม้นะ ต้นไม้ใหญ่กับต้นไม้เล็ก เอาเฮ้ย เออ เอาต้นไม้ใหญ่ออกก่อน โอเค ผมไม่รู้นะครับว่าในเกมมันเล่นยังไง เออ ผมเคยเล่นจริงครับผม แต่ว่า เออ คือผมอยู่รอดได้แค่สี่สิบแปดวันนะ คือผมไม่ได้เล่นเยอะนะครับผม เออ ถือว่าน้อยนะ เออ ทุกคนว่าไง เออ ทุกคนว่ามันไม่น้อยอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันน้อยหรือเปล่าครับ อืม ส่วนถ้าทุกคนถามว่า เออ พี่แล้วกวางล่ะ ใน Minecraft มันไม่มีกวางนะ เออ อันนี้ก็ใช่ครับ ผมก็งงเหมือนกันว่าแล้วกวางล่ะ ส่วนแผนที่นะครับ พวกเราจะเอาแผนที่ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ อันนี้คือแบบว่าแค่จังจิ๊บยังจอยอยู่ เออ ผมจะเอาแบบไม่ได้ใหญ่มาก อ่า อันนี้คือแบบยังเริ่มต้นอยู่ไง แล้วก็แค่รอให้มันแบบว่าโตนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวผมไปทำให้มันโตก่อนดีกว่า อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเร่งเวลาตรงนี้ไปเลยแล้วกัน อ่า ถ้ามันไม่เร่งเวลาก็ขออภัยนะครับผม เออ ผมไม่รู้ว่ามันจะเร่งเวลาหรือเปล่า มีของใหม่เพียบเลย เออ ก็บอกผมด้วยนะครับว่า เออ ของใหม่ใน Minecraft มันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะครับผม อ่ะ โอเค นั้นก่อนที่เราจะไปทำ เราต้องหา slab ก่อน อืม slab อ่า นี่ไง เออ ก็ต้องเอาเป็น slab ธรรมดา ซึ่งในเกมภาพเท่าที่ผมเห็นนะ มันจะมีกองไฟด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะเอาไม้มาครับ ไม้ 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 อ่า ถ้าผมทำอะไรผิดก็อย่า เอ่อ อย่าโทษผมนะ คือแบบ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือผมเพิ่งกลับมาเล่นนะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วอะ แต่ก่อนนะครับผมเคยสร้างเดทเรียวฉบับ Minecraft นะครับ แต่ว่า เออ มันสร้างไม่เสร็จอะ คือมันสร้างแบบมีบ้านมีอะไรนะครับ แต่ว่ารางรถไฟอะมันสร้างไม่เสร็จ ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าผมจะสร้างนานทำไม ก็ถ้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวครับผม อืม เออ แต่ว่าตอนนี้เรายังหาไม้เปล่าๆไม่เจอเลย เออ ก็ใครรู้ว่าไม้เปล่าๆอยู่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม เออ นั่นแหละ ใครอยากให้ผมเล่น Minecraft นะครับ กดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใครอยาก ใคร ใครอยากให้ผมเล่น Minecraft ให้แบบว่าพิมพ์หนึ่งใต้คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็หัวใจนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อืม คือผมโง่มากเลย ผมยังหาไม้ไม่เจอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเร่งเวลาตรงนี้ไปเลยนะครับผม เอ่อ นี่ไม่เจอไม้สักทีอ่ะ อ่า ไม้ใช่ไหมไม้ ไม้ไปไม้ พิมพ์ภาษาไทย ภาษาไทยก็ไม่มา ไม้ อ่า ไม้ โอเค อ่า ได้มาแล้วครับ ไม้ โอเค นี่ต้นไม้โตต้นแรกเลยครับ อืม ที่ผมเห็นก็จะมีแบบไอ้พวกที่นั่ง เออ ที่นั่ง อ่า ที่นั่งนะครับ ผมกลัวไฟมันลุกจัง อ่า ไปฮะ อ่า มัวแล้วนี่มัว แล้วก็ เราก็จะนี่ เออ แล้วก็ใครอยากแอดผมใน โรบ็อก ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ เออ พิมพ์ว่า เออ แต่ก่อนผมเบียว สกีบีดีโดบโดบโดบนะครับผม เออ แน่นอนว่าเด็กน้อยอย่างพวกคุณก็ต้องเบียวอยู่แล้ว ใช่ เออ หรือว่าไม่เบียวนี้ผมไม่มั่นใจ แล้วก็ เออ ขอโทษที่ผมด่าว่าพวกคุณเบียว สกีบีดีโดบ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  yes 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 นะครับผม อืม ถ้าว่ามัน มัน เออ ช่างมันเถอะฮะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรละ เออ ผมก็กำลังพยายามสร้างกองไฟให้มันเหมือนที่สุด เออ แต่ว่าอันนี้เละนะครับ ผมก็เลยลบ อ่า คือคลิปที่แล้วนะครับ มีคนดูแค่หกคนนะ คนติดตามไม่รู้ว่าเพิ่มมาหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ดีขึ้นนะครับผม ช่องเรายังเล็กอยู่เนาะ เออ ช่องเรายังเล็กอยู่ ก็แน่นอนฮะ ว่าผมเป็นช่องใหม่ อ่า โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยกะละแมผมวาดอะไรเนี่ย แล้วมันก็เหมือนแมงมุมอ่ะ อ่ะ อ่า ตุ๊กตาตรงนี้ฮะ อืม ผมอาจจะไม่เก็บรายละเอียดมากนะ ผมไม่ได้เล่นเยอะ ประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็แค่จุดไฟ เอ่อ มันอาจจะไม่ได้ดูง่ายนะครับผม อืม เพราะว่า โรบ็อก มัน เอ๊ะ โรบ็อก มันทำอะไรสร้างสรรค์มากกว่านี่ อ่า เราก็ต้องจุดไฟ โอเค แต่ว่าทุกคนรู้ใช่ไหมล่ะว่าไฟเนี่ยมัน มันแบบ มันคือมันเผาไม้ได้นะครับ อุ๊ย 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 แย่ละ มันกำลังทำลายส่วนประกอบผม โอเค โอเค ต่อมา ต่อมา คือคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าไม้เนี่ย เออ ผมจะพูดอะไรนะ เราจะต้องใช้ไอ้ไฟนี่ครับ แบบนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวผมหาก่อน แบบนี้ไป ก็ถ้ามันเจอน้ำก็คือแบบ คุณก็ต้องไปหาถ่านเนาะ ไม่ก็ต้นไม้ อ่า ผมขี้เกียจขออนุญาตวาง อ่า อ่าฮะ ครับผม นี่ ก็จะเป็นก้าวแฉกไปเลย อุ้ย เป็นควันเลยครับ อืม ส่วนตรงนี้เท่าที่ผมจำได้มันก็จะเป็นไอ้โต๊ะคราฟนะ แต่ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ อืม ก็เดี๋ยวเราจะไปทำกันดีกว่า อืม เตาเผา จะเอาเตาเผามาทำไม ที่เอนชาร์จ แล้วก็ อืม พวก เอ่อ ช่างมันเถอะครับ โอเค อ่า กล่องก่อนเลย ไอ้นี่ที่ enchant แล้วก็ ใช่ครับผม ผมทุกคนอาจจะถามว่าทำไมมีแค่นี้นะ นี่ครับ เออ โอเค ฝนตก อ่า ก็ เออ ผมไม่รู้เหมือนกันครับผม ฮะ มันก็รู้นี่ครับ สไตล์เด็กน้อย ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม นี่ผมเผลอไม่ได้เลยนะ อ่า นี่ครับ ก็แบบว่าเกิดมาปุ๊บ อ่ะ สมมติเกิดมา เอ่อ กระโดดไม่ได้ เกิดมาปุ๊บ แล้วก็มาเปิดกล่องเอาของแค่นั้น โอเค อย่างต่อไป อืม รอบข้างเนี้ยมันดูมืดนะ แต่ว่ามันก็ต้องมืดแหละ อย่างต่อไปที่เราจะทำฮะ ก็คือการ อืม เออ มันมืดว่ะ พิมพ์คำสั่ง ทำให้มันอะไรวะ เช้าก่อน เอาเช้าซะ โอเค แต่ผมพิมพ์คำสั่งทำให้มันเช้านะ ผมก็เอาปุ๋ยนะ เดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนนะ ปุ๋ยใช่ไหม มันคืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่ปุ๋ยหรอ แบบนะ ปุ๋ย ไม่มี อืม มัน มันคืออะไร มันอยู่ไหนวะ ปุ๋ยอ่ะ มันคือปุ๋ยฮะ อืม มันคืออะไร ถ้ามันไม่ใช่ปุ๋ย อืม จำอะไรไม่ค่อยเยอะนะครับผม อ่า เออ คือคลิปแรกๆนะครับ มันก็จะตัดต่อไม่ค่อยดี อุ้ยอ่าผมมีแมวครับ แล้วแมวมันกัดผม คือคลิปแรกๆนะครับ มันก็จะยังตัดต่อไม่ค่อยดีมากนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า โอเค คลิปแรกมันยังจะตัดต่อไม่ดี อ๋อ แล้วก็ผมไปเห็น โอ๊ย โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะต้อง ก่อน ก่อนจากนั้นเดี๋ยวต้องทำแคมป์สี่คนด้วยใช่ไหม คือตอนนี้ผมหา เออ ไอ้นั่นไม่เจออะ ไอ้ปุ๋ยอะ เออ เอาโครงกระดูกมาทำปุ๋ย อ่า นั่นแหละ ทำปุ๋ยไป ก็แมวผม นี่เป็นไง บางต้นไม้มันก็เริ่มเกิดแล้วนะครับ ผมไม่ต้องทำอะไรเนี่ย ผมตีแค่ครั้งเดียวแบบปุ๊บพุ่งขึ้นมา เอ้ยพุ่งขึ้นมาเลยนะ อ่า ผมพูดผิด อ่า ปึ๊บ เอาหนึ่ง เนี่ยมันจะโตดีนะครับ เพราะว่า โอ๊ย ต้นไม้ติดกันอะ อืม มันจะโตดีนะครับ อืม ไป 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 ก็ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำแบบว่าแมปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เบอร์ผมพูดไปว่า ถ้าคุณอยากให้ผมเล่น Minecraft ให้กดหนึ่งนะครับผม เออ อยากให้ผมเล่น Minecraft กดหนึ่งมานะครับ เป็นคอมเมนต์เลยนะ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่เห็นไหม อ่า อย่างนี้ก็ได้อะ อ่า อย่างนี้ก็ได้ครับ โอเค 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 อ่า โอเคครับ โอเคครับ สวย ผมตั้งให้มันไม่มี monster นะ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าในเกมมี monster ไหม เออ ในเกมมันก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแต่หมาป่า แล้วก็ monster จริงๆที่น่าจะเป็น monster อะไรอ่ะ ก็คือพวกสิทธิฮะ เออ หรือว่ามันมี monster อะไรก็พิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับ โอเค น่าจะหมดเพียงเท่านี้ใช่ไหม เออ คลิปนี้น่าจะมี part สอง โอ้แหละ คลิปนี้น่าจะมี part สองฮะ ติดตามรอกันได้พรุ่งนี้เลย part สอง อเมริกาโมอัสมอชกาเอสมิชมาโมเอเอลกามิกาโม เออ ขอโทษนะครับที่ผมเบียว โอเค เออ ต้นไม้ก็จะอยู่แค่รอบแคมป์นะครับผม อ่า ก็หรือทุกคนอยากให้ผมเอามาเล่นจริงก็บอกมาได้นะ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยฮะ ว่ากดสาม แล้วก็หัวใจนะครับผม เออ อันเดิมเลยแหละ แต่ว่าแค่ว่ามีหนึ่งสองสามฮะ กดหนึ่งคือให้ผมทำ โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ กดหนึ่งคือให้ผมทำแบบว่าคลิป Minecraft แบบสร้างต่อ อี พี สอง อะไรอย่างงี้ อ่า กดสองนะครับ ก็คือกดสองเนี่ย ให้ผมเล่น โรบ็อก นะครับ แบบอะไรก็ได้ เอาพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองไปหาดูนะครับผม อ๋อ แล้วผมก็ เออ เออ เดี๋ยวแป๊บนะ โอเค ผมว่าน่าจะพอแค่นี้ไหม เออ พอแค่นี้แหละ เออ มันก็สวยนะ สมมติเกิดมาปุ๊บ มันเกิดมา สมมติลองเกิด อุ้ย แล้วก็ไปตัดไม้ อ่ะ วิ่งไปตัดไม้ อันนี้เป็นแค่เหตุการณ์สมมตินะ ขุด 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 แล้วก็ตัดไม้ อ่า อ่ะ สมมติ ปุ๊บ จุ่ม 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 แล้วก็ อ่า วิ่งเอามาไฟเผา แต่ว่า ถ้าที่ผมไปเห็นในเกมนะครับผม มันจะมีสัตว์ เอ่อ อยู่หลายประเภทนะ สัตว์ตัวแรกที่ผมเห็นเลยคือหมาป่า เอ้า อะไรวะ หมาป่า ผม โอเค สัตว์ตัวแรกที่ผมเห็นเลยนะครับ คือหมาป่านะ อืม หมาป่า อ่า ผมเอานี่ เอ่อ เอาขึ้นก่อน หมาป่านะครับ เออ ตัวแรกของเราคือหมาป่าเลย ที่ผมไปเห็นมานะครับ ว่ามันจะมีเยอะอยู่นะ ตัวที่สองนะครับ ที่เกิดมายังไงคุณก็ต้องเห็นครับ อยู่ไหนวะ กระต่ายอะ กระต่าย อืม เดี๋ยวผมลองไปกินดูแล้วกัน ตายใช่ไหม อ่า ผมกระต่าย อ่า กระต่าย แรบบิท อ่า แรบบิท นี่ครับ กระต่าย ตัวต่อไปอะไรวะ อืม หมีหรือเปล่า ไม่ ไม่ครับ มีหมีไหมวะ มีแต่หมีพันเนี้ย เออ เอามาเถอะ ตัวที่สี่ที่ผมเห็นก็เป็นกวางใช่ไหม อ่า ไม่รู้มันจะมีกวางหรือเปล่านะ ไมน์คราฟบ้ามีกวาง กวาง อ่า กวาง เดียไม่มี ไม่มี โอเค อ่า งั้นกวางจะเอาไงดีวะ กวางเดี๋ยวสร้างเองก็ได้วะ เออ กวางจะเป็น iron golem ฉบับหนึ่งนะครับผม อะ อืม ตัวต่อไปที่ผมมักจะเห็นก็คือไอ้พวกสิทธิ์ใช่ไหม อ่า แล้วไอ้พวกสิทธิ์เนี่ยมันจะมาใช่ไหม อืม ทำไงดีล่ะ ไอ้พวกสิทธิ์ก็เป็นอะไรดีฮะ อ่า ผมไม่รู้สิ ผมไม่มั่นใจเลยว่ะ ไอ้พวกสิทธิ์จะเป็นตัวอะไรดี เป็นแม่มดเหรอ แม่มดมันก็กินยา เป็นไอพิกลินหรือเปล่า เออ เป็นไอพิกลินก็ได้ มันไอพิกลิน อ่า พวกหมูป่า อ่า เดี๋ยวเราวางสีกันดีกว่า อ่า แล้วปิดกระต่ายนะครับ อืม ผมวางกระต่ายต่างๆนานานะครับผม โอเค หมี หมีนี่จะน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นหมี อ่า หมี หมีครับ หมี หมีมันเป็นหมีขั้วโลกอะ แต่ว่ามันก็เป็นหมีเหมือนกันอะ มันมีลูกหมีด้วยนะ เอาว่ะ อาจจะสำเร็จก็ได้นะเกมนี้ อาจจะปล่อยให้ทุกคนเอามาเล่นจริงอะไรเงี้ย แบบว่าอยู่ดีๆก็แบบเปิดช่อง YouTube เปิดช่องใหม่ ช่องสร้างเกม Minecraft ฉบับ Skibidi Toilet แบบนี้ได้วะ โอเค ถ้าสมมติว่าเป็นปรากฏการณ์ช่อง Minecraft รุ่นใหม่นี่ ถือว่ากูเลยนะ ผมน่าจะแซงมิสเตอร์บวกได้ โอเค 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 ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อให้ความฝันของผมเป็นจริงด้วยนะครับผม อ่า แล้วตอนหน้ามันยังสวยเลย แต่ว่าพอตอนหลังมันอะไรวะเนี่ย มันโคตรแหว่งเลยนี่วะ เนี่ย อ่ะ สมมติคุณเกิดมา เฮ้ย เกมนี้ดีจังวะ ดูดิ มีสัตว์เด็ก ไอ้เหี้ย มึงเกิดมา มึงโดนหมีขั้วโลกเด็ก <laughs> กูเล่นอะไรเนี่ย อ่า โอเค แล้วไอ้พวกหมีเนี่ยคืออะไรอะ ไอ้เนี่ยอะไร กดสร้างไม่ได้ด้วย อ่า เราควรเปิดไหม easy แล้วกันฮะ เราเปิด easy ไป อ่า เราเปิดเป็น เราเปลี่ยนเป็นโหมด easy อ่า มันก็จะมาที่แคมป์ของเรานะครับผม อืม เราเพิ่มสีสันให้เกมเลย เราเริ่มมาแบบ แล้วในเกมมันก็จะมีพวกบ้านใช่ไหมเออ โอเค ในเกมมันก็จะมีบ้าน ผมไปทำบ้านดีกว่า ว้าย อย่าทำแบบนี้ โอเค คือแต่ก่อนที่ผมสร้างเรียวๆเนี่ยมันเป็นบ้านแบบ เออ มันก็เป็นบ้านที่พออยู่ได้ โอเค ผมไปเห็นบ้านในเกมที่มันจะเป็นแบบ ราวแบบนั้นนะฮะ เออ อย่างนั้นแหละ ถ้าคุณเคยเห็นนะ อ่า ก็พิมพ์บอกมาได้เลยครับว่าอยากให้ผมสร้างแมปอะไรอีกนะครับ ก็ผมจะลองไปสร้างดูเนาะ อ่า ผมก็ถ้าสมมติว่าผมสร้างไม่ดีก็ขออภัยนะครับผม ผมพูดลิ้นพันหมดละ โอเค ไปกันต่อเลยครับ ไปกันต่อ อ่า นี่ครับ ท็อตไง แต่ว่ามองไม่เห็นฮะ อุ๊ย ปักสองอัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค อืม เอา เอาไอ้พวกนี้ออกไป เราทำได้แล้ว โอเค ตัวต่อไปที่เราจะทำ คือ อันนี้ผมจะทำแบบกากหน่อยนะครับ อืม ไม่ได้ดูเท่อะไรขนาดนั้น ถ่านนะถ่านอะถ่านฮะ โอเค แล้วก็สิ่งสำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับผม สิ่งสำคัญที่ขาดไปไม่ได้ในการทำเนี่ย ก็คือไอ้นี่ มันคือไอ้นี่ เดี๋ยว เก็บกันเก็บกันนะนี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ อ่ะ อ่ะเหลือแมวเนี่ยผมมากวนอีกแล้วฮะ ในระหว่างทำคลิป แมว อ่ะอาจจะได้ยินเสียงพวกพัดลมหรือว่าแอร์หรือว่าเออแมวของผมนะผมน่ารักกันมันนอนข้างๆผมอะ มันเดินมาหาผมอีกแล้วเนี่ย เออ โอ๊ยโอ๊ยมันทำโทรศัพท์ผม อ่าลีต้าใจเย็น แล้วแมวผมมันชื่อลีต้านะครับผมยินดีต้อนรับสู่ลีต้าคนใหม่ ผมไม่รู้ผมพูดอะไรแต่ว่าตอนนี้ผมต้องหาประตูแล้วนะครับ นี่ผมอุตส่าห์แบบว่า ทำเลยนะครับก็กดไลค์ผมด้วยแหละผม ทุกคนได้ยินเสียงไหม อ๋อโยเสียงอะไรวะอ๋อโยอุ๊ยลืมฮะทุกคนแย่แล้วครับผมลีต้าข้างนอนข้างๆผมต้องยกโทรศัพท์เออเออมันกดคอผมอะ ผมลืมเลยผมลืมตั้งเวลา ไอ้มาหินไม้ฮอนะโอ้ยลีต้าใจเย็น แมวผมมันเป็นอะไรเนี่ยเออโอ้ผมไม่น่าเลย ผมไม่น่าเลยแย่แล้วครับทุกคน เกมกำลังภัยพิบัติไม่ได้อย่าทำแบบนี้ดิไม่ได้นะ ไม่ทำไม่ทำ ร้อยเช้า โอ้ยเหี้ยไปสักที โอ้มีผึ้งด้วย นี่เกมมีสีสันแล้วฮะ อ่ะ โอเค อย่างสุดท้าย เออ บ้า อ่ะ เกมนี้ผมจะไม่ได้คิดอะไรมากฮะ มันเป็นแค่เกมเล่นๆ แต่ว่าถ้ายอดไลค์ดีผมก็จะไปทำต่อที่ภาคสองนะครับผม อ่า ถ้าผู้ติดตามมันเพิ่ม หรือว่าคนดูมันเพิ่มเนี่ย อ่า แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้อง อืม เขาเรียกว่าเอาถ่านก่อนเนาะ คือผมจะไม่ได้ทำอะไรมากนะ มันยังเป็น part แรกครับ มันเหมือนเดเรียที่กูตั้งใจทำอะ เออ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมรีวิวเดเรียนะ ทำมาได้เลยนะ ซึ่งเด็กเราจะเป็นวิลเลเจอร์ เด็กวิลเลเจอร์นะ ส่วนถ้าคุณถามว่า เออพี่ แล้วเราจะจับเด็กวิลเลเจอร์ยังไง เออ เราจะจับวิลเลเจอร์ยังไงใช่ไหม คือเดี๋ยวผมจะทำ เดี๋ยวผมจะทำวงไว้ตรงนี้ก่อน ผมจะทำวงไว้ เออ ผมไม่ทำดีกว่า ผมขี้เกียจ ก็ถ้ากระแสตอบรับ เออ ของเกมนี้มันดี ผมก็อาจจะกลับมาทำก็ได้ หรือว่าคุณอยากให้ผมทำเกมอะไรที่มันง่ายๆ หรือไม่ยากขนาดนั้น ผมอาจจะทำให้คุณได้นะ เออ แต่ว่าผม ผมจะรอ คือถ้าสมมติคุณคิดคอนเทนต์ของผมได้ เดี๋ยวผมก็จะลองทำดูนะ อันนี้คือบ้านของเด็กเว้ย เออ อันนี้คือ นี่คือบ้านของเด็ก อ่า ในเกมมันจะไม่เหมือนนะ แล้วมันก็จะต้องมีไอ้นั่นน่ะ มีปุ่มที่จะกดเข้าไป ซึ่งเด็กเราจะ เออ นี่ฮะ คือผมจะทำอย่างนี้ ให้คุณเก็บเด็กไว้ใช่ไหม เออ ให้คุณเก็บเด็กไว้ในมือใช่ไหม แล้วผม แล้วคุณก็ค่อยเอาไปปล่อยไป อ่า เดี๋ยวผมหาก่อนนะ อ่า นะได้แหละ อยู่ไหนวะ อย่าทำแบบนี้ดิ เฮ้ย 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 ตัวใหม่เต็มไปหมดเลย ผมหาวิลเลเจอร์ไม่เจอแล้วเนี่ย อืม อืม แป๊บฮะ หาไม่เจอแล้วนี่ไง นี่ วิลเลเจอร์ โอเค วิลเลเจอร์ จากนั้นก็เอาประตู ประตูเหล็ก ประตูเหล็ก อืม ประตูเหล็ก นี่ ประตูเหล็กอะ อืม เราจะต้องหาฆ่าเจ้าพวกหมา อ่า หมา เอาหมามา หมาอยู่ในนี้ เออ เดี๋ยวหมามันก็มากันเองฮะ แต่ว่าคุณจะต้องหากุญแจเว้ย เออ บ้านเด็กมันโล่งจังวะตรงเนี้ย อย่างนี้กูก็ต่อบล็อกแล้วขึ้นไปได้เลย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้นะครับผม ผมจะไม่อนุญาตให้ต่อบล็อกนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะไปตั้งสคริปต์ใหม่ นี่หมาตัวแรกมาแล้ว ไม่รู้มันขู่อะไร มันขู่แกะแน่เลยกูว่า อ่า ซึ่งสวิตช์ก็จะทำไว้ เออ ผมก็จะแบบให้ไปหาเนาะ นกสวิตช์ใช่ไหม สวิตช์เดี๋ยว อืม ผมจะพิมพ์ทำไม สวิตช์แป๊บนะ สวิตช์ใช่ไหม สวิตช์ เออ น่าจะเป็นสวิตช์นะครับผม อะไรวะเนี่ย เอ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ผมใช้ Google นะ คุย โอเค ไม่ใช้ Google แล้วกูหาเลย อืม สวิตช์ไหนวะ สวิตช์ กูไม่เห็นดิ ไม่เห็นมีสวิตช์เลยครับทุกคน โอ้เกมมันหลอกผมอะ อืม ไหนวะ สวิตช์ ในเกมมันจะมีกล่องด้วยผมเอากล่องมาดีกว่า แล้วผมก็ อุตส่าห์ทำมาเนาะ ในกล่องนี้ก็จะเอาเป็น เป็นเกาะแล้วกันไป ห้าเกาะเกาะเกาะ โอเค ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ โอเค ปึ๊บ ไปช่วยเด็กได้เลย แบบรวดเร็วทันใดก็ถ้าใคร อยากผมมาเล่นนะครับผม ก็ แน่นอนว่าเออ เออไลค์กดไลค์แล้วกูตอนนี้กูแหลกกูขยับเองกูขยับเอง ก็กดไลค์กด subscribe นะครับอืมบ๊ายบายก็จบเป็นเพียงเท่านี้จบแหลกๆเอออ่าใครอยากให้ผมเล่นไหมบ๊ายบายก็ คลิปหน้าไปเจอกันนะครับผมบันว่าคลิปต่อไปจะได้ทำอะไรนะครับคนที่โดนใจนะเออจะไปตอบคอมเมนต์นั้นนะครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่ เฮ้ยผมแหลกผมกดไม่ได้เนาะ